ฮอนด้าชื่อนี้ใครๆ ก็รู้จักกันดีใช่ไหมครับ แต่ว่าเบื้องหลังความสำเร็จล่าสุดของเขานี่สิ มันยิ่งใหญ่กว่าที่หลายคนคิดเยอะเลย แล้วเรื่องราวทั้งหมดเนี่ยมีศูนย์กลางอยู่ที่ประเทศอินเดียครับ เราจะมาดูกันว่าแค่รถสกูตเตอร์ธรรมดาธรรมดาเนี่ยมันจะขับเคลื่อนความฝันที่ใหญ่ขนาดไปถึงอวกาศได้ยังไง
โอ้โห ลองดูตัวเลขนี้สิครับ ห้าร้อย ล้าน นี่คือจำนวนรถ สอง ล้อทั้งหมดที่ Honda ผลิตออกมาทั่วโลกเลยนะคะ ตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเก้า คือมันเป็นตัวเลขที่แบบมหาศาลมากจริง ๆ ครับ เรียกว่าเป็นประวัติศาสตร์หน้าใหม่ของวงการยานยนต์เลยก็ว่าได้
แล้วไอ้เจ้าคันที่ ห้าร้อย ล้านในประวัติศาสตร์เนี่ยนะคะ ก็คือเจ้า Honda Activa ที่เห็นอยู่นี่เอง แต่ประเด็นที่มันน่าสนใจจริง ๆ ของเรื่องนี้ก็คือ รถคันสำคัญคันนี้เนี่ยไม่ได้ผลิตที่ญี่ปุ่นนะ แต่ถูกผลิตขึ้นที่โรงงานวิทาลาปู ในรัฐคุชราตประเทศอินเดียค่ะ
แล้วการที่รถคันประวัติศาสตร์นี้ มันออกจากสายการผลิตในอินเดียเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องบังเอิญเลยนะคะ แต่มันคือสัญญาณที่บ่งบอกถึงแผนการที่มันใหญ่กว่านั้นมากๆเลย เอาล่ะ เรามาเจาะลึกกันดีกว่า ว่าทำไมเรื่องนี้มันถึงสำคัญขนาดนั้น
มาเริ่มกันที่หัวข้อแรกกันเลย โรงงานขนาดยักษ์แห่งใหม่ของ Honda การลงทุนครั้งมโหฬารนี้เนี่ยมันมีความหมายกับกลยุทธ์ของบริษัทมาก ๆ เลยครับ คือ Honda เนี่ยเขาประกาศลงทุนเพิ่มอีกตั้ง เก้าจุดสอง พันล้านรูปี ตีเป็นเงินไทยก็ประมาณ สามจุดห้า พันล้านบาทเลยนะ เพื่อจะสร้างสายการผลิตที่ สี่ ในโรงงานที่รัฐคุชราตแห่งนี้โหเงินจำนวนขนาดนี้เนี่ยมันแสดงให้เห็นเลยว่าเขาเอาจริงแค่ไหน สไลด์นี้จะทำให้เห็นภาพชัดเลยค่ะว่าโรงงานวิทลาปูเนี่ยมันโตเร็วขนาดไหน คือเริ่มจากปี สองพันสิบหก นะคะ มีกำลังการผลิตแค่ หกแสน คันต่อปี แป๊บเดียวเขามีแผนว่าในปี สองพันยี่สิบเจ็ด เนี่ย โรงงานแค่แห่งเดียว จะมีกำลังการผลิตสูงถึง สองจุดหกหนึ่ง ล้านคันต่อปี โตเร็วมาก แล้วการขยายตัวครั้งนี้แหละครับ ที่จะทำให้โรงงานที่วิทลาปูเนี่ยกลายเป็นโรงงานประกอบรถจักรยานยนต์ที่ใหญ่ที่สุดในโลกของ Honda ไปเลย ซึ่งนี่คือประเด็นที่สำคัญมากๆเลยครับ
คำถามคือ แล้วทำไมต้องเป็นอินเดียล่ะ เดี๋ยวเรามาหาคำตอบกันครับ ว่าทำไมอินเดียถึงกลายมาเป็นศูนย์กลางยุทธศาสตร์ที่สำคัญที่สุดของ Honda ในตอนนี้
เอาจริงๆ คำตอบมันง่ายมากเลยครับ ก็เพราะว่าอินเดียเนี่ยคือตลาดรถจักรยานยนต์ที่ใหญ่ที่สุดในโลก ใหญ่แบบทิ้งห่างเลยนะ ดูสิคะ ปีงบประมาณ สองพันยี่สิบสี่ ที่ผ่านมา ยอดขายสูงเกือบ ยี่
ยี่สิบ ล้านคัน คือพูดง่ายๆว่าถ้าใครครองตลาดนี้ได้ก็เหมือนครองโลกของรถ สอง ล้อไปแล้วนั่นเอง และสำหรับ Honda ในอินเดียนะ จุดเริ่มต้นความสำเร็จทั้งหมดเนี่ยมันมาจากรถแค่รุ่นเดียวเลยครับ รุ่นเดียวที่ประสบความสำเร็จแบบถล่มทลาย นั่นก็คือ Honda Activa แล้วดูตัวเลขนี่สิครับ สามสิบ ล้านบวกบวกคือนับตั้งแต่เปิดตัวในปี สองพันหนึ่ง เนี่ยนะ Honda Activa ขายไปแล้วกว่า สามสิบ ล้านคัน เฉพาะในอินเดียนะ มันเลยทำให้รถรุ่นนี้ไม่ใช่แค่สกูตเตอร์ธรรมดาธรรมดาอีกต่อไป แต่กลายเป็นเหมือนสัญลักษณ์ทางวัฒนธรรมบนท้องถนนของอินเดียไปเรียบร้อยแล้วครับ
เอาละครับ ทีนี้เรามาดูกันต่อว่าไอ้ปฏิบัติการในอินเดียเนี่ยมันส่งผลต่อยุทธศาสตร์ทั่วโลกของ Honda ยังไงบ้าง
ตารางนี้คือเห็นภาพชัดเจนสุดๆเลย ในภายในปี สองพันยี่สิบเจ็ด เนี่ย คาดกันว่ากำลังการผลิตรวมในอินเดียจะพุ่งไปถึงประมาณ เจ็ด ล้านคันเลยนะครับแซงหน้าอินโดนีเซียที่ ห้าจุดแปด ล้านคันแบบขาดลอยเลย นั่นหมายความว่าอินเดียเนี่ยจะกลายเป็นฐานการผลิตที่สำคัญที่สุดของ Honda อย่างเป็นทางการแล้วครับ
แล้วอีกอย่างหนึ่งนะ การลงทุนครั้งใหญ่นี้เนี่ยมันก็ถูกขับเคลื่อนด้วยการแข่งขันที่ดุเดือดมากๆในตลาดอินเดียด้วย คือตอนนี้ Honda กำลังต่อสู้อย่างหนักเลย เพื่อจะชิงตำแหน่งผู้นำจากเจ้าตลาดเดิมอย่าง Hero MotoCorp ส่วนแบ่งตลาดนี่คือไล่บี้กันมาแบบติดๆเลยครับ
และที่สำคัญมาก ๆ เลยนะ การลงทุนทั้งหมดนี้เนี่ยมันไม่ได้มีไว้สำหรับตลาดอินเดียอย่างเดียวนะคะ แต่ยังทำให้อินเดียกลายเป็นศูนย์กลางการส่งออกที่สำคัญมาก ๆ ด้วย คือตอนนี้ Honda อินเดียส่งออกไปตั้ง หกสิบสอง ประเทศทั่วโลก แล้วยังเป็นฐานยุทธศาสตร์ในการส่งออกไปโซนละตินอเมริกา และภูมิภาคอื่น ๆ อีก เรียกว่ายิงปืนนัดเดียวได้นกหลายตัวเลย
โอเค จากเรื่องกลยุทธ์ทางธุรกิจที่แบบเฉียบคมมากๆแล้วเนี่ย ทีนี้เราลองมาดูที่ปรัชญาขององค์กรกันบ้าง ซึ่งเป็นแรงขับเคลื่อนที่อยู่เบื้องหลังการตัดสินใจใหญ่ ๆ เหล่านี้ครับ
นี่คือคำพูดของคุณโทชิฮิโร่ มิเบะซึ่งเป็น ซี อี โอ ของ Honda นะคะเขาพูดถึงพลังแห่งความฝันหรือ Power of Dreams ซึ่งเป็นเหมือนหัวใจของบริษัทเลย มันคือการสร้างสรรค์ความสุขและอิสระในการเดินทาง ผ่านเทคโนโลยี และความคิดริเริ่มที่เป็นเอกลักษณ์ของ Honda เอง
แล้วภาพนี้เนี่ยนะ มันสรุปทุกอย่างได้ดีที่สุดเลยครับกำไรมหาศาลที่ได้มาจากการครองตลาดรถสองล้อในวันนี้กำลังถูกเอาไปเป็นเงินทุน เพื่อสร้างสรรค์นวัตกรรมการเดินทางแห่งอนาคตที่มันไกล ไกลเกินกว่าที่เราจะจินตนาการได้อีก แล้วอนาคตที่ว่าเนี่ยมันไปไกลแค่ไหนกัน วิสัยทัศน์ของ Honda เนี่ยนะคะมันครอบคลุมการเดินทางในทุกมิติเลย ไม่ใช่แค่บนบกนะ แต่ยังรวมถึงในมหาสมุทรบนท้องฟ้า แล้วก็ไกลไปถึงในอวกาศเลยครับ
นี่แหละครับตัวอย่างที่ชัดเจนที่สุดภาพคอนเซปต์รถสำรวจดวงจันทร์ของ Honda นี่คือสิ่งที่แสดงให้เห็นเลยว่าปรัชญาพลังแห่งความฝันของเขาเนี่ยมันไร้ขีดจำกัดจริง ๆ การเดินทางมันไม่ได้หยุดอยู่แค่บนโลกอีกต่อไปแล้วครับ
เห็นไหมครับว่าทั้งหมดนี้มันเชื่อมโยงกันหมดเลย จากสกูตเตอร์ธรรมดาธรรมดาไปสู่โรงงานที่ใหญ่ที่สุดในโลกในอินเดีย และผลกำไรมหาศาลจากความสำเร็จนั้นก็กำลังถูกใช้เป็นเชื้อเพลิง เพื่อขับเคลื่อนความฝันที่จะปฏิวัติการเดินทางของมนุษยชาติคำถามที่น่าคิดทิ้งท้ายก็คือ ในขณะที่ Honda กำลังเติมพลังให้ความฝันของตัวเองด้วยสกูตเตอร์เนี้ย พวกเขาจะกลายเป็นพลังที่ขับเคลื่อนอนาคตแห่งการเดินทางสำหรับพวกเราทุกคนได้จริงหรือเปล่า
เอาละค่ะ เรามาลุยกันเลยดีกว่ากับคือเรื่องที่ Honda Motorcycle and Scooter India เอ่อ
อืม
เอช เอ็ม เอส ไอ นะคะ
อ๋อ ที่ประกาศแผนขยายธุรกิจครั้งใหญ่
ใช่ค่ะ ประกาศว่าจะสร้างสายการผลิตใหม่ที่โรงงานในรัฐคุชราตประเทศอินเดีย
ค่ะ ซึ่งซึ่งตอนแรกที่เห็นข่าวเนี่ยนะ หลายคนอาจจะคิดว่า อืม ก็แค่ขยายโรงงานธรรมดาธรรมดาหรือเปล่า
เพิ่มกำลังการผลิตอะไรแบบนั้น
ใช่ค่ะ แต่พอไปดูไส้ในจริง ๆ แล้วเนี่ย โห นี่มันไม่ใช่เรื่องเล็ก ๆ เลยนะ เพราะการลงทุนครั้งเนี้ยจะผลักดันให้โรงงานแห่งนี้กลายเป็นโรงงานประกอบรถจักรยานยนต์ของ Honda ที่ใหญ่ที่สุดในโลกเลยนะคะ
เดี๋ยวนะคะ ใหญ่ที่สุดในโลกเลยเหรอคะ ไม่ใช่แค่ในอินเดีย
ในโลกเลยครับ
โอ้โห ประเด็นนี้น่าสนใจขึ้นมาทันทีเลย คำถามก็คือการที่ Honda ยอมทุ่มเงินมหาศาลในอินเดียรอบนี้ มันกำลังส่งสัญญาณอะไรอยู่หรือเปล่าคะ
อืม
เกี่ยวกับแผนใหญ่ของพวกเขาทั่วโลก แล้วมันจะบอกทิศทางของตลาดสองล้อที่ใหญ่ที่สุดในโลกได้ยังไงบ้าง วันนี้เราจะมาคุยกันให้ถึงแก่นเลย
ครับ
เรามีข้อมูลครบมือมากค่ะ ทั้งข่าวจาก Honda โดยตรง บทวิเคราะห์จากสื่อต่างๆ ย้อนหลังไปเป็น สิบ ปีเลยนะ ไปจนถึงรายงานประจำปีล่าสุดของ Honda เลยค่ะ
ดีเลยครับ เพราะเรื่องนี้มันมีมิติที่ลึกกว่าแค่ตัวเลขการผลิตเยอะมาก มันเป็นการตอกย้ำว่าอินเดียไม่ได้เป็นแค่ตลาดที่สำคัญอีกต่อไป แต่ได้กลายเป็นหัวใจในการดำเนินงานของ Honda ในระดับโลกไปแล้วจริงๆ
กลายเป็นหัวใจเลย
ใช่ครับ แล้วการตัดสินใจครั้งนี้มันสะท้อนไปถึงปรัชญาและวิสัยทัศน์ของบริษัทแบบเต็มๆเลย
โอเคค่ะ งั้นเรามาเริ่มแกะกันที่ตัวประกาศล่าสุดกันก่อนเลย ลงวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม สองพันยี่สิบห้า ที่บอกว่าจะสร้างสายการผลิตที่ สี่ ที่โรงงานวิทาลาเปอร์
ครับ ที่รัฐคุชราต
ใช่ค่ะ ซึ่งตัวเลขการลงทุนที่ออกมานี่ก็ไม่ใช่น้อยๆ เลยนะคะ
ตัวเลขน่าสนใจมากครับ เงินลงทุนอยู่ที่ประมาณ เก้าจุดสอง พันล้านรูปี
เก้าพันสองร้อย ล้านรูปี
ครับ หรือถ้าแปลงเป็นเงินเยนก็ราวๆ หนึ่งจุดหกหนึ่ง หมื่นล้านเยน ซึ่งจะใช้เพิ่มกำลังการผลิตอีก หกแสนห้าหมื่น คันต่อปี
หกแสนห้าหมื่น คันต่อปี อือหือ ตัวเลขนี้ถ้าพูดลอยๆ อาจจะยังไม่เห็นภาพ มันเยอะขนาดไหนอะคะ เมื่อเทียบกับภาพรวมทั้งหมดคะ
เยอะมากครับ เพราะการเพิ่มเข้ามาอีก หกแสนห้าหมื่น คันนี้จะทำให้กำลังการผลิตเฉพาะที่โรงงานวิทาลาเปอร์แห่งเดียว พุ่งไปอยู่ที่ สองจุดหกหนึ่ง ล้านคันต่อปี
สองล้านหกเลยเหรอคะ
ใช่ครับ และนี่คือจุดเปลี่ยนสำคัญเลย เพราะมันจะทำให้โรงงานนี้แซงหน้าโรงงานที่นาราซาปุระในรัฐการนาตกะ ที่เคยใหญ่ที่สุดของ Honda ขึ้นไปเป็นโรงงานประกอบรถมอเตอร์ไซค์ที่ใหญ่ที่สุดในโลกของ Honda อย่างเป็นทางการ
เดี๋ยวนะคะ หมายความว่าโรงงานที่ใหญ่ที่สุดในโลกของ Honda ตอนนี้ไม่ได้อยู่ที่ญี่ปุ่น
ไม่ได้อยู่ครับ
ไม่ได้อยู่ที่ไหนเลย แต่อยู่ที่อินเดีย และกำลังจะถูกแซงด้วยโรงงานอีกแห่งในอินเดียเอง
ประเด็นนั้นเลยครับ มันมันแสดงให้เห็นเลยว่าศูนย์กลางอำนาจการผลิตของ Honda เนี่ยย้ายมาอยู่ที่อินเดียโดยสมบูรณ์แล้ว
อื
และถ้ามองภาพรวมทั้งประเทศนะครับ การลงทุนครั้งนี้จะทำให้กำลังการผลิตรวมของ Honda ในอินเดียทั้ง สี่ แห่งเพิ่มจาก หกจุดหนึ่งสี่ ล้านคัน เป็นเกือบ เจ็ด ล้านคันต่อปีภายในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด ครับ
เจ็ด ล้านคันต่อปี นี่มันเกือบจะเท่ากับจำนวนรถยนต์ใหม่ที่ขายกันทั้งปีในบางประเทศใหญ่ ๆ เลยนะคะ
ใช่เลยครับ
แถมยังสร้างงานใหม่ได้อีก พันแปดร้อย ตำแหน่งด้วย ก็ถือเป็นข่าวดีของเศรษฐกิจที่นั่นเลย
แน่นอนครับ ซึ่งมันสอดคล้องเป๊ะๆกับคำพูดของคุณซิซึมุโอทานิ ประธานและ ซี อี โอ ของ เอช เอ็ม เอส ไอ ที่บอกว่าอินเดียคือตลาดรถจักรยานยนต์ที่ใหญ่ที่สุดในโลก
ค่ะ
และการลงทุนนี้จะช่วยสร้างความแข็งแกร่งให้กับธุรกิจรถจักรยานยนต์ในอินเดีย มันไม่ใช่แค่คำพูดสวยๆนะครับ แต่เป็นการกระทำที่ยืนยันคำพูดนั้นอย่างชัดเจนเลย
พอพูดถึงคำว่ายุทธศาสตร์แล้วเนี่ย เดี๋ยวนะคะ พอคุณพูดแบบนี้ดิฉันเพิ่งนึกออกเลยว่า เคยอ่านเจอเรื่องนี้มาก่อน
อือหือ
เหมือนกับว่าแผนที่จะทำให้โรงงานที่คุชราตนี้ใหญ่ที่สุดในโลกมันไม่ใช่เรื่องใหม่เลย แต่เป็นแผนที่วางไว้เป็น สิบ ปีแล้ว
ไม่ใช่การตัดสินใจแบบปัจจุบันทันด่วน แต่เป็นผลลัพธ์ของแผนระยะยาวที่วางรากฐานไว้อย่างแยบยลเลย
จริงด้วย
บทความเก่าชิ้นหนึ่งจากมอเตอร์บีมเมื่อปี สองพันสิบสี่ ได้พูดถึงเรื่องนี้เอาไว้แล้วครับ
ใช่ใช่ บทความนั้นบอกว่าตั้งแต่ปี สองพันสิบสี่ Honda ก็มีแผนจะตั้งโรงงานสกูตเตอร์ที่ใหญ่ที่สุดในโลกที่คุชราตนี่แหละ
ใช่ครับ
ด้วยเงินลงทุน พันหนึ่งร้อยสิบ ล้านรูปี เพื่อผลิตสกูตเตอร์ให้ได้ หนึ่งจุดสอง ล้านคันต่อปี เป้าหมายตอนนั้นชัดมาก คือใช้สกูตเตอร์เป็นหัวหอกในการโค่นแชมป์เก่าอย่างฮีโร่โมโตคอร์ปให้ได้
ซึ่งมันเป็นการวางหมากที่ฉลาดมากในเวลานั้น เพราะ Honda เห็นช่องว่างของตลาดสกูตเตอร์ที่กำลังเติบโตอย่างรวดเร็วในเมืองใหญ่ของอินเดีย การทุ่มสร้างโรงงานเฉพาะทางสำหรับสกูตเตอร์จึงเป็นการเดิมพันครั้งใหญ่
อืม
และอย่างที่เราเห็นในวันนี้การเดิมพันนั้นมันได้ผลเกินคาด
แล้วทำไมอินเดียถึงกลายเป็นสมรภูมิที่สำคัญขนาดนี้สำหรับ Honda ล่ะคะ
เพราะขนาดของมันครับ อินเดียไม่ได้เป็นแค่ตลาดที่ใหญ่ที่สุด แต่ยังเป็นฐานการผลิตที่ใหญ่ที่สุดของ Honda ทั่วโลกด้วย
ทั้งซื้อเยอะสุด
ใช่ครับ Honda เข้ามาในอินเดียตั้งแต่ปี สองพันเอ็ด แล้ว และเพิ่งฉลองยอดผลิตสะสมครบ เจ็ดสิบ ล้านคัน ไปเมื่อเดือนเมษายน สองพันยี่สิบห้า ที่ผ่านมานี้เอง
เจ็ดสิบ ล้านคัน ในเวลาประมาณ ยี่สิบห้า ปีเหรอคะ นึกภาพไม่ออกเลยว่ามันเยอะขนาดไหน นั่นมันมากกว่าจำนวนประชากรในประเทศไทยทั้งประเทศอีกนะคะ
มหาศาลจริง ๆ ครับ และตัวเลขนี้มันไม่ได้มาจากแค่การขายในประเทศนะ
อ๋อ
ปัจจุบัน เอช เอ็ม เอส ไอ มีพนักงานเกือบ สองหมื่นสามพัน คน และส่งออกไปอีก หกสิบสอง ประเทศทั่วโลก มันคือภาพที่ชัดเจนว่าอินเดียเป็นทั้งตลาดในประเทศที่แข็งแกร่ง และเป็นศูนย์กลางการส่งออกที่ขาดไม่ได้สำหรับ Honda ไปแล้ว
โอเคค่ะ เบื้องหลังตัวเลขการผลิตที่มหาศาลขนาดนี้ ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ในอินเดียขนาดนี้ มันต้องมีพระเอกอยู่เบื้องหลังแน่ ๆ
อืม
ซึ่งก็คงหนีไม่พ้นชื่อของ Honda Activa ใช่ไหมคะ
หนีไม่พ้นแน่นอนครับ และมันมีเรื่องที่ตอกย้ำความเป็นพระเอกของ Activa ได้อย่างสมบูรณ์แบบเลย ในบทความของ เอช ที Auto มีเกร็ดที่น่าสนใจมาก
ยังไงคะ
เขาเล่าว่ารถจักรยานยนต์คันที่ ห้าร้อย ล้านที่ Honda ผลิตได้ทั่วโลก คือรุ่น Honda Activa ครับ
โห
และที่น่าทึ่งไปกว่านั้นคือ รถคันประวัติศาสตร์คันนี้ก็ถูกผลิตขึ้นที่โรงงานวิทลาเปอร์ในรัฐคุจราตนี่เอง
โอ้โห นี่มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญแล้วล่ะค่ะ นี่มันคือการเขียนบทชัดๆเลย เป็นการส่งสารสารว่าทั้งรถรุ่นนี้และโรงงานแห่งนี้คือหัวใจของความสำเร็จเลย
เป็นการจัดฉากที่สมบูรณ์แบบมากครับ เพราะ Activa คือทุกสิ่งทุกอย่างของ Honda ในอินเดียจริง ๆ มันเป็นผลิตภัณฑ์ที่ เอช เอ็ม เอส ไอ พัฒนาขึ้นเองรุ่นแรก เปิดตัวปี สองพันหนึ่ง แล้วก็กลายเป็นชื่อที่คนอินเดียทุกคนรู้จัก
อืม
เป็นสกูตเตอร์ที่ขายดีที่สุดแบบทิ้งห่างคู่แข่งชนิดไม่เห็นฝุ่น โดยยอดขายสะสมกว่า สามสิบ ล้านคัน
สามสิบ ล้านคัน เฉพาะรุ่น Activa รุ่นเดียวนะคะแต่ในตลาดที่มีการแข่งขันดุเดือดขนาดนั้น
ใช่ครับ
มีผู้เล่นท้องถิ่นแข็งๆ อย่าง Hero MotoCorp หรือ Bajaj อยู่เต็มไปหมด อะไรที่ทำให้ Activa มันโดดเด่นขึ้นมาได้ขนาดนี้คะ มันเป็นแค่เรื่องราคาหรือมีอะไรมากกว่านั้นที่ทำให้คนอินเดีย สามสิบ ล้านคนเลือกใช้มัน
เป็นคำถามที่ดีมากครับ มันไม่ใช่แค่เรื่องราคาเลย แต่เป็นส่วนผสมของหลายอย่าง อย่างแรกคือความน่าเชื่อถือสไตล์ญี่ปุ่นที่คนอินเดียให้ความไว้วางใจ
ค่ะ
สอง คือมันเป็นสกูตเตอร์เกียร์ออโตเมติกที่เข้ามาตอบโจทย์การใช้งานในเมืองที่รถติดได้อย่างสมบูรณ์แบบในยุคแรกๆ
อ๋อ เข้าใจเลย
สาม คือการออกแบบที่เป็นกลางๆ ใช้ได้ทุกเพศทุกวัย กลายเป็นรถของครอบครัวไปเลย และที่สำคัญคือความต้องการมันสูงมาก
สูงขนาดไหนคะ
สูงจนถึงขั้นที่บทความจากปี สองพันสิบสี่ ที่เราคุยกัน ระบุว่าบางเมืองต้องรอคิวรับรถนานถึง หก เดือน
รอรถมอเตอร์ไซค์ หก เดือน นั่นมันระดับเดียวกับการรอรถยนต์หรูๆบางรุ่นเลยนะคะ แสดงว่าแบรนด์มันแข็งแกร่งมากจริงๆนั่นหมายความว่าความสำเร็จของ
ใช่ครับ
Honda ในอินเดีย จริง ๆ แล้วก็ผูกอยู่กับความสำเร็จของรถรุ่นเดียวเป็นหลักเลยสิคะ แบบนี้มันมีความเสี่ยงไหม
มีความเสี่ยงแน่นอนครับ การพึ่งพิงผลิตภัณฑ์ตัวเดียวมากเกินไปเป็นความเสี่ยงเสมอ แต่ Honda ก็รู้ตัวดีครับ
อืม เราจึงได้เห็นการขยายลายผลิตภัณฑ์ของ Activa ออกไปทั้ง Activa หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ที่เครื่องยนต์ใหญ่ขึ้นและล่าสุดก็คือ Activa E ที่เป็นรถไฟฟ้า อ๋อมีรุ่นไฟฟ้าด้วย
ครับ ซึ่งก็เหมือนเป็นการกระจายความเสี่ยงไปในตัว และเตรียมพร้อมสำหรับอนาคตด้วย
พอพูดถึงอนาคตและกลยุทธ์ ดิฉันว่าเราลองเชื่อมโยงการขยายโรงงานในอินเดียเข้ากับภาพใหญ่ของบริษัทในระดับโลกดูบ้างดีกว่า
ครับ
ในรายงานประจำปี สองพันยี่สิบห้า ของ Honda เขาพูดถึงปรัชญาหลักของบริษัทที่ว่า the power of dreams หรือพลังแห่งความฝัน แล้วก็เล่าเรื่องของผู้ก่อตั้งโซอิชิโร่ ฮอนดะที่มีความมุ่งมั่นท้าทายในสิ่งที่เป็นไปไม่ได้อยู่เสมอ มันก็ฟังดูเป็นสโลแกนการตลาดที่เท่ดีนะคะ แต่การสร้างโรงงานในอินเดียมันเชื่อมโยงกับปรัชญานี้จริงๆหรอคะ
เชื่อมโยงโดยตรงเลยครับ เพราะความฝันที่ยิ่งใหญ่ที่สุดอย่างหนึ่งของผู้ก่อตั้งก็คือการเป็นที่หนึ่งในโลก
ค่ะ
และการจะไปถึงจุดนั้นได้ คุณไม่สามารถมองข้ามตลาดที่ใหญ่ที่สุด และแข่งขันดุเดือดที่สุดในโลกอย่างอินเดียไปได้ การทุ่มสุดตัวเพื่อเอาชนะในตลาดนี้ให้ได้ คือการทำให้พลังแห่งความฝันนั้นเป็นรูปธรรมขึ้นมาจริง ๆ
อื ม เป็นการตีความที่น่าสนใจค่ะ คือแทนที่จะมองว่าเป็นแค่เรื่องธุรกิจ แต่มองว่ามันคือการทำภารกิจเพื่อพิสูจน์ตัวตนของแบรนด์
ใช่ครับ และถ้าเราดูสิ่งที่ ซี อี โอ คนปัจจุบันคุณโทชิอิโร่มิเบะเขียนไว้ในรายงาน จะยิ่งชัดเจนขึ้นไปอีก เขาเน้นย้ำเรื่องเทคโนโลยีและความคิดริเริ่มที่เป็นต้นฉบับ การขยายโรงงานในอินเดียก็คือการเอาจุดแข็งด้านการผลิตและเทคโนโลยีของ Honda มาใช้ เพื่อสร้างความได้เปรียบให้ถึงขีดสุดนั่นเอง
แต่มีประเด็นหนึ่งในรายงานที่ดิฉันอ่านแล้วสะดุดมาก คือการที่ Honda ยอมรับออกมาตรงๆเลยว่ากระแสของตลาดรถยนต์ไฟฟ้าหรือ อี วี เนี่ยชะลอตัวลง
ครับ
ซึ่งสวนทางกับภาพที่เราเห็นกันมาตลอดหลายปี
นี่เป็นจุดที่น่าสนใจและสำคัญมากครับ เพราะมันแสดงให้เห็นถึงความยืดหยุ่นและความเป็นจริงของ Honda ในขณะที่หลายค่ายพยายามจะผลักดัน อี วี อย่างเดียว
ค่ะ
Honda ยอมรับความจริงว่าตลาดมันไม่ได้ไปเร็วขนาดนั้น และปรับเปลี่ยนกลยุทธ์หันมาให้ความสำคัญกับรถยนต์ไฮบริดหรือ เอช อี วี ที่ยังมีความต้องการสูง ควบคู่ไปกับ อี วี ถึงขนาดต้องเลื่อนโครงการ อี วี ในแคนาดาออกไปก่อน
เดี๋ยวนะคะ บนหน้าหนึ่ง Honda มีปรัชญาพลังแห่งความฝันที่ดูยิ่งใหญ่ และมุ่งไปข้างหน้า แต่อีกหน้าหนึ่งกลับยอมรับว่าแผน อี วี ที่เป็นเหมือนอนาคตกำลังสะดุด แล้วหันกลับมาให้ความสำคัญกับเครื่องยนต์สันดาปและไฮบริดในอินเดีย มันดูขัดขัดๆกันอยู่ไหมคะสองเรื่องนี้มันไปด้วยกันได้ยังไงอะ
เป็นคำถามที่ยอดเยี่ยมมากครับ และคำตอบของความขัดแย้งนี้ก็อยู่ที่โรงงานในอินเดียที่เราคุยกันนี่แหละครับ
อ๋อ
ความฝันของ Honda คือการเป็นผู้นำด้านการขับเคลื่อนหรือ Mobility ซึ่งไม่ได้จำกัดอยู่แค่ อี วี แต่คือการตอบสนองความต้องการของผู้คนในทุกรูปแบบ
ค่ะ และฐานการผลิตในอินเดียก็ถูกออกแบบมาให้มีความยืดหยุ่นสูงสุด สามารถผลิตรถได้แทบทุกประเภทตั้งแต่เครื่องยนต์สันดาปหรือ ไอ ซี อี รุ่นยอดนิยมอย่าง Activa Shine Unicorn ไปจนถึงรถไฟฟ้าอย่าง เอ ซี ที วี อี ก็ทำได้ในที่เดียวกัน อ๋อ เข้าใจแล้ว หมายความว่าในขณะที่ตลาดโลกกำลังสับสนว่าอนาคตจะเป็น อี วี Hybrid หรืออะไรกันแน่ ฐานทัพของ Honda ในอินเดียกลับพร้อมสำหรับทุกสถานการณ์
ถูกต้องครับ
ไม่ว่าคลื่นจะซัดไปทางไหน โรงงานนี้ก็พร้อมปรับเปลี่ยนการผลิตได้ทันที
ใช่เลยครับ มันคือการสร้างฐานที่มั่นคงที่ปรับตัวได้ ไม่ได้เอาไข่ทุกใบไปใส่ในตะกร้า อี วี เพียงใบเดียว ในขณะที่ตลาด อี วี โลกอาจจะชะลอตัว แต่ตลาด ไอ ซี อี และ เอช อี วี ในอินเดียยังคงเติบโตอย่างแข็งแกร่ง
อืม
การมีโรงงานที่ทำได้ทุกอย่างจึงเป็นข้อได้เปรียบมหาศาล และเป็นวิธีบริหารความเสี่ยงที่ฉลาดมากในระยะยาวครับ
งั้นถ้าให้เราสรุปภาพทั้งหมดอีกครั้งนะคะ การขยายโรงงานครั้งนี้จึงไม่ใช่แค่การเพิ่มตัวเลขการผลิตธรรมดาธรรมดา
ไม่ใช่เลยครับ แต่มันคือการตอกย้ำกลยุทธ์ระยะยาวที่วางเดิมพันให้อินเดียเป็นศูนย์กลางการผลิตและการส่งออกของ Honda ไปทั่วโลกอย่างแท้จริง
โดยมีความสำเร็จของผลิตภัณฑ์อย่าง Honda Activa เป็นเหมือนเครื่องยนต์หลักที่ขับเคลื่อนการเติบโตทั้งหมดนี้ และที่สำคัญที่สุดคือการตัดสินใจในระดับปฏิบัติการครั้งนี้เนี่ยมันสอดคล้องและเชื่อมโยงกับปรัชญาและกลยุทธ์ภาพใหญ่ของบริษัทได้อย่างลงตัว
ใช่ครับ เป็นการเดินเกมที่มองเห็นภาพทั้งหมดตั้งแต่ต้นจนจบ
อืม
ผมอยากจะทิ้งท้ายด้วยอีกหนึ่งประเด็นจากรายงานประจำปี ที่อาจจะดูเหมือนไม่เกี่ยว แต่ผมว่ามันเกี่ยวกันอย่างลึกซึ้ง
ค่ะ
ในนั้น ซี อี โอ ของ Honda พูดถึงความฝันที่ไกลกว่าเดิม เขาบอกว่าอยากจะเห็นผลิตภัณฑ์ของ Honda โลดแล่นไปในทุกที่ ไม่ใช่แค่บนบก แต่รวมถึงในมหาสมุทรท้องฟ้าและแม้กระทั่งในอวกาศ
เดี๋ยวนะคะ อวกาศเลยเหรอคะ จากเรื่องโรงงานผลิตสกูตเตอร์บนดิน เรากระโดดไปเรื่องจรวดในอวกาศเลยเหรอคะ มันดูไม่ค่อยเกี่ยวกันเลย
การทดสอบจรวดไปแล้วจริง ๆ
จริงเหรอคะ
ครับ แต่นี่อาจจะเป็นภาพที่ใหญ่ที่สุดก็ได้ การสร้างฐานที่มั่นคง และทำกำไรมหาศาลบนโลก อาจจะเป็นแหล่งทุน และเป็นความมั่นคงที่ทำให้ Honda กล้าที่จะฝันไกลขนาดนั้น มันทำให้เราต้องตั้งคำถามสุดท้ายที่น่าสนใจมากกว่า
ค่ะ
ในขณะที่ Honda กำลังตอกย้ำความเป็นเจ้าตลาดบนดิน ในตลาดที่ใหญ่ที่สุดในโลกอย่างอินเดีย โดยการลงทุนที่จับต้องได้และมั่นคงมหาศาลครั้งนี้ การลงทุนที่แข็งแกร่งบนภาคพื้นดินนี้ จะช่วยปลดปล่อยให้พวกเขามีพลังแห่งความพร้อม ที่จะไล่ตามพลังแห่งความฝันที่ไกลกว่านั้น อย่างการเดินทางสู่อวกาศได้มากน้อยแค่ไหน
อืม
นี่คือคำถามที่เราต้องจับตาดูกันต่อไปครับ